ลักษณะกางเกงที่ด้านหน้าเป็นขอบเอวธรรมดาแบบนี้ ด้านหลังเป็นยางยืดแบบนี้ ถ้าหากลูกค้าค่ะต้องการขยายเอวนะคะ อยู่ที่ 2 นิ้วจะมีวิธีการในการแก้ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวอันก็จะอธิบายให้เพื่อนๆนะคะ พร้อมกับทำให้ดูเลยทุกขั้นทุกตอนนะคะ ในการแก้ไขนะ ก็คือตัวนี้เป็นงานที่อันนะคะกำลังจะทำให้กับลูกค้านะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอามาให้กับเพื่อนๆได้ดูดีกว่า ตัวนี้นะคะ ลูกค้าต้องการขยายเอวออกอยู่ที่ 2 นิ้วในการแก้ของอันค่ะ ก็คืออันจะแทรกยางนะคะ เข้าไปบริเวณส่วนของกลางหลังตรงนี้นะคะ เพิ่มเข้าไปอยู่ที่ 2 นิ้วเลยค่ะ อันดับแรกค่ะเรานะคะต้องมาลองรีเช็คยางดูก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆค่ะเอามือนะคะ จับส่วนของบริเวณตรงนี้นะคะ รอยต่อตรงนี้ค่ะ ที่เป็นขอบเอวตรงนี้ลองจับดู ถ้าหากว่าตัวนั้นนะคะ รอยเดินเส้นเย็บตรงนี้ค่ะ มันไม่ได้เย็บโดนยางนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะของยางสอด เดี๋ยวจะแก้ไขในวิธีที่อันกำลังจะแนะนำอันดับแรกลองรีเช็คดูก่อนนะคะเพื่อนๆเราลองจับดูเราก็จะเห็นแล้วว่าตัวยางค่ะ มันไม่ได้ถูก ได้นะคะ ยึดไว้นะคะ เขาไม่ได้เย็บยึดเอาไว้มันเป็นอิสระนะคะ ก็วิธีการค่ะในการแก้ไขอันดับแรกให้เรานะคะเลาะส่วนของเส้นที่เขาเย็บกดมาก่อนนะคะ ตรงนี้นะ มันจะมีอยู่2เส้นใช่ไหมคะ ก็เลาะทั้ง2เส้นนะคะ ออกก่อนนะคะ พอหลังจากเลาะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ ตรงกลางหลังตรงนี้ค่ะ ก็เลาะออกมาสักประมาณเท่านี้นะคะ ฝั่งละประมาณ2นิ้วก็ได้นะคะ ตรงนี้นะหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวดูนะคะ นี่ค่ะก็คือ เลาะ2เส้นนี้ออกเสร็จเรียบร้อยเนาะ แล้วก็จากนั้นค่ะก็คือเลาะส่วนของกลางหลังตรงนี้ นะคะ กลางหลังตรงนี้ค่ะ ฝั่งละประมาณ2นิ้วนะคะ พอหลังจากเราค่ะเลาะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนั้นนะคะ ก็ดึงยางออกมาค่ะทุกคน พอเลาะเสร็จนะคะ ก็ดึงยางออกมาแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะต่อจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะคะหายางนะคะที่เป็นขนาดเท่ากันนะคะ เอามาต่อนะคะ ก็คือตัวนี้ลูกค้าต้องการขยายเนี่ยอยู่ที่2นิ้วใช่ไหมคะ ความกว้างของยางตัวนี้อาจจะตัดอยู่ที่3นิ้วเลย เพราะว่าเวลาที่เราเอามาต่อค่ะ ด้านริมยางตัวนี้ก็จะถูกกินเข้าไป ส่วนริมของยางเดิมตัวนี้ค่ะ ก็จะถูกกินเข้าไปอีก ฉะนั้นนะคะ อันก็จะตัดอยู่ที่เผื่อไปเลยเป็น3นิ้วนะคะ จากของเดิมที่เขาต้องการขยาย2ก็ตัดเป็น3นิ้วค่ะ แล้วก็เอามาเดินเส้นเย็บประกบแบบนี้นะคะ โอเค อันก็ได้เย็บไปแล้วข้างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวอันค่ะจะเย็บอีกข้างหนึ่งนะคะ เวลาที่เพื่อนๆเย็บก็ดูให้ดีนะคะ ระวังยางมันพลิกนะ ดูให้ดีค่ะ ว่าฝั่งไหนที่จะต้องต่อกับฝั่งไหน นี่นะคะ ก็เดินเส้นเย็บเลย เวลาที่เราเย็บนะคะ ก็แนะนำว่าเย็บทั้งสองฝั่งนะคะทุกคน นี่ เพราะว่าริมของยางยืดนะคะ มันจะได้ ไม่ขาดง่ายนะคะ นี่นะคะ ก็พอยางวางปุ๊บ เดินเส้นเย็บตรงนี้ก่อนนะคะ ริมของฝั่งนี้ แล้วก็พลิกมาค่ะ แล้วก็มาเย็บของริมของฝั่งนี้นะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ต่อจากนั้นค่ะ ก็ดึงเลยนะคะพอหลังจากที่เราค่ะดึงออกมาเสร็จเรียบร้อยให้เรานะคะ ลองมารีเช็คอีกทีนึงค่ะว่ามันได้ไซส์ตามที่ลูกค้าต้องการไหมนะคะ ตัวนี้เขาต้องการขยายนะคะ อยู่ที่ 2 นิ้วจากของเดิมค่ะ อยู่ที่ 26 นะคะ ให้หลังจากแก้นะคะเป็น 28 นะคะ ก็เดี๋ยวลองรีเช็คดูก่อน เพราะว่าถ้าหากว่าเราค่ะเย็บแบบตรงนี้ค่ะ เย็บปิดไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวทีนี้มันก็จะยุ่งนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็คืออย่างตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นมา ริมตรงนี้ค่ะ เห็นไหมจากตอนแรกที่เขาต้องการ 28 ใช่ไหมคะ ดู ที่เขาต้องการ 28 มันเกินมานะคะ ทุกคนเห็นไหม มันเกินมาอยู่ที่ครึ่งนิ้วเห็นปะ ฉะนั้นนะคะอันก็จะมาตัดออกนะคะ เพิ่มเติมอีกนิดนึง คือทุกอย่างนะคะมันสามารถ แก้ไขได้นะคะ แสดงว่าอันนี้อันนะคะ เอาขอบนะคะ กินเข้าไปน้อยเกินไปนะคะ ทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถเจียนออกนะคะ แล้วก็เย็บใหม่ได้ ทุกอย่างนะคะ เราต้องพอหลังจากที่เราค่ะเย็บอะไรเรียบร้อยแล้วให้เรานะคะ มาลองรีเช็คดูนะ ตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็เป็นฝั่งนี้เดินเส้นเย็บนะคะ ทำแบบเดียวกันกับตอนแรกเลย พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยจากนั้นค่ะดึงออกมาอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ลองมารีเช็คอีกทีนึงค่ะว่า ขอบเอวนะคะได้อยู่ที่ 28 เป๊ะไหมนะคะ ทุกคนคะเห็นไหม 28 เป๊ะเลยเห็นไหมคะ 14 2 28 เห็นไหมคะ เห็นไหมนี่นะคะ ทุกอย่างค่ะเราสามารถปรับแก้ได้นะคะ พอหลังจากที่เราค่ะได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแสดงว่าขอบเอวของเราค่ะเท่ากันกับขนาดที่ลูกค้าต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นนะคะให้เราค่ะมาเดินเส้นเย็บนะคะ ส่วนของริมตรงนี้ นะคะ ตรงนี้นะคะ ริมขอบด้านล่างค่ะที่เราเลาะเอาไว้อะค่ะ แล้วก็เพื่อนๆดูดีๆนะคะอย่าให้โดนยางนะคะ อย่าให้โดนยางเด็ดขาดเลยอันนี้เราจะไปใช้ฝีเข็มแบบปกตินะคะ ประมาณ2 ครึ่งหรือว่า3นะคะประมาณนี้นะคะ อย่าให้โดนยางนะคะอันนี้คือหัวใจหลักเลยเพราะถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่โดนยางค่ะยาง มันจะถูกยึดนะคะทำให้ดึงยืดนะคะไม่สม่ำเสมอค่ะ โอเคพอหลังจากเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะก็คือให้เรานะคะ ดึงให้ได้จุดกึ่งกลางก่อนนะคะว่าด้านหลังเนี่ยค่ะ จุดกึ่งกลางเขาเนี่ยยางมัน balance กันไหมนะคะสองฝั่ง นี่ค่ะจับแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูค่ะ ดูความดึงยืดของยางดูเฉลี่ยผ้านะคะ พอหลังจากได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นก็เย็บยึดตรงนี้นะคะไว้ก่อนนะตรงกลางหลังตรงนี้ค่ะเราจะใช้เป็นฝีเข็มที่ห่างที่สุดนะคะเป็นหมายเลข5เลยเพราะว่าเราจะยึดตรงนี้ไว้ตรงกลางนะถ้าไม่อย่างนั้นค่ะยางกับผ้าเนี้ยมันจะ ไม่เฉลี่ยกันในแบบที่ balance นะคะ โอเคพอหลังจากได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะเป็นอีกขั้นตอน สุดท้ายที่เราค่ะจะเดินเส้นเย็บกด2เส้นเพื่อนๆเห็นไหมตอนแรกที่อันบอกให้เลาะก่อนใช่ไหมคะตอนนี้เราก็จะเย็บกลับเข้าไปเหมือนเดิมค่ะเราจะใช้นะคะฝีเข็มนะคะหมายเลข5ค่ะแล้วก็เวลาที่เราเย็บเราจะเย็บจากด้านนอกนะคะของขอบเอวนะเนี่ยค่ะนี่คือด้านนอกอันนี้คือด้านในนะคะ เราก็ดูตามเส้นเดิมค่ะ ตรงนี้คือจุดที่เราได้เย็บล็อกไว้ใช่ไหมคะคือกลางหลังตรงนี้นะให้เราดึงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ เอามือนะคะจับแบบนี้แล้วก็เดินเส้นเย็บค่ะเวลาที่เย็บยางเนี่ยถ้าหากว่า ตีนผีนะคะเขาดึงยางไปเย็บแบบนี้นะคะเราก็ต้องปล่อยนะคะเราจะไม่ขืนนะคะนี่ค่ะ ปล่อยยางให้ เดินไปด้านหน้าแบบนี้นะคะปล่อยยางให้เป็นแบบให้ไหลไปด้านหน้าแบบนี้นะคะเราจะไม่ดึงนะคะการดึงคือแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะมันจะไม่ไปหน้ามาหลังแบบนี้ค่ะคือการที่เราดึงไม่ถูกต้องแต่ถ้าดึงที่ถูกต้องนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะแบบนี้นะ ดึงนะคะทุกคนต้องดึงนะดึงแล้วก็จัด balance ค่ะให้ดีค่ะ พอมาถึงตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ หมุนนะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะหมุนอีกหนึ่งรอบนะคะเดินเส้นตรงมาค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ครึ่งหนึ่ง ถ้าหากว่าเย็บแบบนี้มันยากนะทุกคนมันไม่ค่อยถนัด เอาใหม่ค่ะก็ จุดเริ่มต้นใหม่ฝั่งนี้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราค่ะเอาผ้ามาฝั่งนี้ มันจะเย็บแล้วไม่ค่อยถนัดนะคะเพราะว่าผ้ามันจะถูกอยู่เข้าไปในคอจักรนะ ก็ให้อยู่ฝั่งเดิมค่ะฝั่งนี้ดีกว่า แล้วก็จากนั้นค่ะครึ่งหนึ่งนะคะ ของตัวขอบเอวนะคะ ก็เหมือนเดิมดึงค่ะ แล้วก็จากนั้นก็เดินเส้นเย็บนะคะ ด้วยฝีเข็มหมายเลข5นะคะ เราก็เดินเส้นเย็บเลย ตามแนวเส้นเดิมนะคะของขอบเอวค่ะ ที่เขาเย็บเอาไว้แล้วนะคะ โอเค พอมาครึ่งหนึ่งเสร็จค่ะ อีกครึ่งหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันนะคะ เราจะเฉลี่ย ซ้ายขวานะคะ อย่างละครึ่ง นี่ค่ะ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะคะ ก็ ถอยหลังค่ะ เย็บย้ำ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ เท่านี้เลย แล้วก็ส่วนของตรงกลางหลังนะคะ ทุกคนที่เราได้ เย็บเพื่อที่จะล็อกกลางหลังไว้นะคะ ก็ดึงออกเลย นี่นะคะ แค่นี้เลยค่ะ เห็นไหม ขอบเอวก็จะเหมือนเดิมค่ะ สวยๆแบบนี้ นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแก้ไขในแบบที่ถ้าหากว่าลูกค้าเขาต้องการขยายนะคะ แล้วเราดูแล้วว่า เอ๊ะ ด้านหลังมันก็เป็นยางยืดนี่นา เราไม่ต้องไป แทรกผ้าหรือว่าอะไรนะคะ เราขยายจากยางได้เลย นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่เพื่อนๆเอาไปปรับใช้ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ